สวัสดีค <iah 40> ุณผู้ชมทุกท่านนะครับแล้วก็กลับมาเล่นกันต่อคือเวฟ e e a นะครับโอเคเอาละเดี๋ยวลงลิฟต์อยู่นะครับ Corporal, I refuse to repair this power transfer until I'm assigned additional protection. Strauss, we've been over this. It's not going to But happen. I am in mortal danger. This area is filled with straw. Thank you, Private Strauss. Your Ah, uh, hello, Corporal Kane. It's good to finally meet you. I am Private Johann Strauss. You have no doubt heard of me. Okay, there's okay. this is Morse. I'm not getting any younger. โอเคเหมือนเขาจะเรียกให้เราไปหาเขานะโอเคก็จะมีกระสุนลูกซองให้ด้วยนะครับแล้วก็มีกระสุนปืนกลนะครับไปโอเคอันนี้ขโมยขโมยขอยืมปืนไปใช้ก่อนนะไปทางนี้นะครับ of The turbine that has to be at least 15% more efficient than any. Come on, see how they designed the fuel intake? Wow, we have to get this to the handle as soon as it lands. This doesn't look so bad. Ah, put an ah, term noy ah, canon pong, okay, get down before I leave without you. Okay, don't wait, huh? So, I'm supposed to interface the secondary protocol. เคป่ะเดี๋ยวตามเพื่อนคนนี้ไปนะครับเป็นมอลลิสนะโอ้ยเพื่อนวิ่งเร็วเหลือเกินเอ้ยรอด้วยเอาเอาลเดี๋ยวเราเปิดประตูตรงนี้นะครับ โอเคภารกิจสำเร็จโอเคปืนที่เราได้เดี๋ยวก่อนนะ Capture the Air Defense Cannon นะครับก็คือให้เราทำลายป้อมปืนต่อสู้อากาศยานนะครับอ่าแล้วปืนที่เราได้มาเมื่อกี้นี้คือเป็นปืน Grenade Launcher นะครับบรรจุได้8นัดนะ นี่แหละตายไปเลยแล้วก็มีสำรองได้อีกประมาณน่าจะ,ะ,ะสี่สิบนัดนะอ่าสับเปลี่ยนเป็นปืนกลนะครับอุ้ยโอ้โหเล่นระเบิดอ้าว ประตูล็อกทำไงดีอะ <Yes, sir. S 1> โอเคเเดี๋ยวราต้องหาทางเปิดประตูตรงนี้ให้ได้นะครับอะไรตรงนี้ก็จะมีเกาะนะครับมีเคนมผงอยู่ด้วยนะอะไรวิธีการก็คือให้เรากระโดดนะครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ย เดี๋ยวเราลงไปด้านล่างนี้นะครับอ่าตรงนี้ก็จะมีเคนมผงอยู่ด้วยนะรอเดี๋ยวเราเปิดปลดล็อกประตูตรงนี้นะครับออกไปเพื่อนเร็วเอ่อตรงนี้ก็จะมีเกาะอยู่ด้วยนะครับเอ้ย อไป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 ลุยลุย,ลยนั่นแหละถล่มให้ยับ แล้วกันเอาละโอเคเดี๋ยวเราตามเพื่อนไปนะครับเอาพาประตูล็อกนะเนี่ยโอ้ยม,มาเข้ามาไอ้พวกสต็อก มาบาลเลยโอเคเดี๋ยวเรากระโดดข้ามไปเลยนะครับเพื่อนเราอะโอเคเดี๋ยวเราเข้าประตูตรงนี้นะครับเปิดไฟป,ปรตูมองไม่ค่อยเห็นมาเข้ามาโอเค เดี๋ยวเราเข้าไปข้างหน้านะครับตรงนี้ก็น่าจะเป็นเครื่องมือเครื่องยิงปืนต่อสู้อากาศยานนะครับอะไร โอเคเดี๋ยวเราจะต้องอใช้ปืนต่อสู้กัษยานนะครับอ่เอาเตรียมเข้าสู่โหมโดยิงใส่ประต,ตูตรงนี้นะครับค่าเสียหายเท่าไหร่เนี่ยค่าประตู Lieutenant Voss to all squads. We're in business. Make a sweep of the Hannibal Landing Zone. Rhodes, do you read me? Yes, sir. Get to my position ASAP. I need your talents. On my sir. Sledge, you're with me on cleanup detail. Kane, you go help clear out the LZ. Good luck. Okay, the we'll to to MCC Landing Zone โอ้ห oh. mm. มากันตอนนี้เลยเหรออะไรเดี๋ยวเราขึ้นลิฟต์ไปนะครับ mm. อ่าโอเคทางนี้ทางนี้นะ mm. กระสุนกระสุน,นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่เมื่อกี้เนี่ยลันเชอร์ไปอ่านี่นะเอา มาอีกลูกหนึ่งตายไหมโอเคเรียบร้อยกระสุนปืนกลหมดแล้วทำไงดีวะเน,นี่ยเจตรงนี้มีอะไรรึเปล่าเออไม่มีไม่มีนะเอาละจะเราปลดล็อกประตูตร,ตรงนี้นะครับอ่าเอา,เอาละจะเราออกมาทางด้านนี้นะครับเอ โอเคอันนี้ก็มีปืนกระสุนปืนกลให้นะครับเอละเดี๋ยวเราเดินไปข้างหน้านี้เลยนะอ่าโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปในประตูเข้าไปในทางนี้นะเอาละ โอเคตรงนี้เซฟก่อนนะเดี๋ยวเราเข้าประตูตรงนี้นะะไรเดี๋ยวนี่เน่ยเอาราเบิดไปโอเคไม่มี นั่นแหละเดี๋ยวเรานี่เนี่ยตายไปเลยมอปมาอุ้ยโดนเพื่อนอีกโทษทีเพื่อนที่เดี๋ยวเราออกออกมาทางทางนอกนะครับ เอ้ยอุ้ยอุ้ยป้อมปืนนี่ว่ะเรียแล้วเอาเฮ้ยยานใครอะยานโอ้โหเฮ้ยยานเรายานยานเรานี่ว่ะโอ้โหโอเคยานเตรียมลงจอดแล้วแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวเราเตรียมขึ้นยานยานตรงนี้นะครับอะไรเดี๋ยวเรารอให้มันลงจอดให้สนิทสนิทก่อนนะเอาละโอเค เอาะละเดี๋ยวเราเตรียมเข้ายานข้างในนี้นะครับโอเคเดินไปข้างข้างหน้านี้นะครับทำไมมันใหญ่ขนาดนี้วะเนี่ยยานโอ้โหโอเคเพื่อนออกมาต้อนรับแล้วนะครับเอาละจบด่านนะเอาล้ลเรามาเข้าเ,เราเข้าไปในตัวยานแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวก็เตรียมที่จะรายงานการปฏิบัติงานนะว่าจะมีภารกิจอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่าโอเคเดี๋ยวภารกิจก็คือรีพอร์ตทูบิฟฟิ้งนะก็คือเตรียมรา,ายงานเตรียมรับภารกิจใหม่นั่นเองนะ มีมีหุ่นลบด้วยอ๋อม้องฆ่าเชื้อนะโอเคตรวจดูว่ามีโควิด -19 หรือเปล่าโอเคมีอะไรมะ เจอเปล่าเจอเชื้อโควิดหรือเปล่า <c oughs> โอเคไม่มีเชื้อนะครับเป็นลบนะครับแหละไปโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในนี้นะครับ

อันสมัยมากนะอะไรเดี๋ยวเราจะต้องหาเออ่ห้องห,ห้องประชุมนะทำอะไรอะ่ะโอน่าจะเป็นพวกเนื้อเนื้อ,อใช่ปะวะเ,ออเดี๋ยวไปดูตรงนี้ก่อนนะใช่หรือปะไม่น่าจะใช่ I was assured by Lieutenant Pierce is completely dead. You remember this morning? They told us that one was dead too. That I'll never forget. Okay, not jahong Hongi Nina. Okay, the Long Hopai Kang Nina. Uh, Rhino, we think Loom. Okay, Hongi. Corporal Matthew Kane, the rest of the Rhino squad has already arrived. The briefing will commence shortly. โอเคไปกำลังประชุมกันอยู่นะเนี่ยสงสัยกำลังถกเรื่องเองินเยีวยายนะ Looks like Kane made it back. g i v โอเคพอบอมาแล้ว As you were. Rhino Squad, the following is highly classified and is not to be spoken of outside these walls. The death of the Macron couldn't have come at a better time. It's imperative we press that advantage. Which is the reason for our next operation. Lieutenant Voss, take over. Intelligence division has discovered that the Strog function through a massive communication system called the Nexus. With it, Strog leaders can instantly send instructions to soldiers in the field. And although it's their strength, it's also their Achilles heel. Our target, known as the Hub, houses major communication lines to the Nexus. We will be escorting a convoy carrying an electromagnetic bomb to a sublevel of this building. The convoy will proceed to the designated position and detonate it. The blast will overload a device known as the Tetranode and effectively cut off the strong forces from the Nexus and therefore their commanders. To ensure success, three other squads will be escorting additional EMPs to the same location. Their convoys are codenamed War, Famine, and Pestilence. Which means we are death. Yeah, we're death. Any questions? มี <R ess ur ic> ครับเดี๋ยวอยาาแจกเมื่อไหร <c oughs> ่ <S <S โอเคประชุมเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวเราก็เออเตรียมออกรบกันนะครับอะไรไปโอเคเดี๋ยวเราออกไปเออเอาอุปกรณ์เอาเครื่องไม้เครื่องมือนะครับอะไรอา่าทางไหนวะ Okay, Armery, this guy Sergeant Bidwell has one guy thrown over his shoulder and is barking out orders as he blazes away with a rifle in his hand. The man was a freaking machine. What squad was he with? I'm not sure. But he was protecting some obnoxious computer tech. That guy is so bad at playing. We need to get a gun. Here This The extended clip should help in taking down the pestilence โอเคปืนที่เขาให้มามันจะเป็นเออ่ปืนกลที่เออ่บรรจุก,กระสุนได้มากขึ้นนะจาก40ก็กลายเป็น80นะที่ทำให้เรายิงได้นานขึ้นนั่นเองท่าน <c oughs> อ๋อโอเคอยู่น่าจะอยู่ตรงนี้นี่แหละอ้าวไม่ใช่ <laughs> เออถูกเออแล้วทางไหนจ๊ะ โอเคเดี๋ยวไอ้ขบวนคนไวยรออยู่ด้านล่างนะครับ o ้นอ่าและเป็นอันจบด่านนะครับอ่าโอเคครับก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ